สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศ มุมสูงของบ่อทองคำเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสวยๆงามๆเนาะ ต้อนรับลมหนาวพี่น้อง ลมเย็นเย็นเทิงพี่น้อง ธรรมชาติ ขอบเขตเมืองวิระบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ป่าไม้เขียวงามเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ คักหลายคักหลายพี่น้อง งามแรง ภูผาป่าไม้ ขอบเขตบ่อทองคำเซโปนเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อากาศเย็นสบาย ต้อนรับลมหนาวพี่น้อง ภูผาป่าไม้ อุดมสมบูรณ์เนาะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำพี่น้อง ขอบใจเนาะ บ๊ายบาย